นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ วิธีดูแลรถตัวเองระหว่างเก็บตัวอยู่บ้าน ช่วงโควิดระบาด ในช่วงที่สถานการณ์โควิด-19 ระบาดนั้น หลายๆคนอยากจะขับรถออกไปไหนมาไหนก็ลำบาก แล้วถ้าไม่ได้ใช้รถนานๆ บางทีส่วนต่างๆอาจจะมีการเสื่อมสภาพได้ เรียกได้ว่าบ้านก็ต้องอยู่ รถก็ต้องดูแล แบบนี้เราจะมีวิธีดูแลรถด้วยตัวเองอย่างไรบ้าง วันนี้ Car of Know ได้นำ 5 วิธีดูแลรถมาให้ครับ 1. สังเกตพื้นบริเวณใต้ท้องรถว่ามีของเหลวหยดหรือไม่ ในช่วงที่เราใช้รถตามปกติ บริเวณพื้นใต้ท้องรถมักจะมีรอยของเหลวหยดมาเป็นให้เห็นอยู่เสมอ เช่น รอยหยดน้ำของแอร์ แต่ในช่วงที่ไม่ได้ใช้รถนานๆ และพบว่ามีรอยหยดของเหลวบริเวณพื้นใต้ท้องรถ นั่นอาจเกิดจากการชำรุดของส่วนต่างๆได้ เช่น สายลำเลียงของเหลวเสื่อมสภาพ หรือปะเก็นต่างๆ ถ้าเจอแบบนี้ต้องรีบปรึกษาช่างให้เร็วที่สุด 2. เปิดฝากระโปรงเช็คห้องเครื่อง รถที่จอดนิ่งๆนานๆ ก็เปรียบเสมือนที่กักตัวอย่างดีของพวกสัตว์เล็กๆน้อยๆ อย่างแมวหนูงู ดีไม่ดีสัตว์พวกนี้อาจจะไปกัดสายต่างๆ ให้เกิดความชำรุดเสียหายได้ ดังนั้นควรเปิดฝากระโปรงรถมาตรวจเช็คดูบ้าง ว่ามีอะไรผิดปกติหรือผิดสังเกตไหม หรือมีของเหลวรั่วซึมตามสัดส่วนต่างๆ หรือไม่ หากพบเจอก็ต้องรีบแจ้งช่างโดยด่วน 3. ลมยางก็สำคัญ โดยปกติแล้วลมยางจะค่อยๆซึมออกอยู่ตลอดเวลา ยิ่งในช่วงกักตัวที่เราไม่ได้ขับรถออกไปไหน อาจทำให้ไม่รู้สึกถึงความอ่อนของลมยาง ดังนั้นควรหมั่นเช็คลมยางอยู่เสมอ ซึ่งอาจจะใช้ที่วัดลมยาง แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีวัดลมยาง ให้เอามือกดที่แก้มยางว่าบุ๋มลงหรือไม่ หรือสังเกตที่แก้มยางที่สัมผัสพื้นว่ามีความแบนผิดปกติเท่ากันทั้ง4ล้อหรือไม่ 4. สตาร์ทรถทิ้งไว้ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนจริงๆ ควรสตาร์ทรถทิ้งไว้อย่างน้อย 2 วันต่อ 1 ครั้ง ครั้งละประมาณ 5 นาที เพื่อให้ระบบต่างๆ ในรถได้กลับมาใช้ทำงานได้ปกติ และควรเปิดแอร์พร้อมกดปุ่มที่ใช้ระบบไฟต่างๆ เช่น ที่ปัดน้ำฝน กระจก และไฟส่องสว่าง ว่ายังทำงานเป็นปกติอยู่หรือไม่ 5. ลองขับรถวนๆเล่น ใน 1 สัปดาห์อย่างน้อยควรมีสัก 1 ครั้ง ที่เราจะสตาร์ทรถแล้วขับออกไปวนรอบๆหมู่บ้าน หรือถนนใกล้ๆ โดยใช้เวลาสักประมาณ 30 นาที เพื่อให้ระบบของเครื่องยนต์ได้กลับมาทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งล้อ เพลา พวงมาลัย ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง